สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่ามาทำ เหมือนคล้ายๆเหมือนว่ารีวิวหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ก็เอาเป็นว่า มาขับให้ดูแล้วกันนะครับหลังจากที่ติดคันเร่งไฟฟ้านะครับผม ตอนนี้ก็ขับยืนพื้นอยู่ประมาณ 70-80 นะครับประมาณนี้เพราะว่าวันนั้นผมรีบด้วยนะครับรีบต้องไปขึ้นของที่ นครสวรรค์นะครับผมกลับจาก จังหวัดตากนะครับ ออกจากจังหวัดตากเนี่ยบ่าย 2:30นะครับผมแล้วก็ไปขึ้นงานที่นครสวรรค์ ตรง พายุหะนะครับผม ตอนก่อน 5 โมงเย็นเนาะก็เลยต้องรีบหน่อยนะครับ มาดูอัตราเร่งแล้วก็ตอนวิ่งนะครับผมคันเร่งไฟฟ้านะ ที่ใส่เสริมเข้าไปนะครับก็ เท่าที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็ รู้สึกว่าอัตราเร่งดีขึ้นนะครับผม แล้วก็รถมันสู้เนินดีนะครับผม ความเร็วไม่ตกนะครับผม <coughs> อันนี้ขึ้นเนินนะแต่เป็นเนินเล็กๆนะครับผมถ้าใครเคยวิ่งเส้นนี้ก็จะรู้ว่ามันเป็นเนินตรงนั้น ก่อนที่จะเข้าด่านชั่งน้ำหนักกำแพงเพชรนะครับผม ก็มันเร่งดีขึ้นมันก็ขับมันขึ้นนะครับผมอัตราเร่งดีครับ แต่เรื่องความประหยัดนี่น่าจะประหยัดขึ้นอยู่ประมาณสัก 10% นะครับเท่าที่ผมแบบสังเกตเห็นนะว่ามันมีความประหยัดขึ้นประมาณ 10% นะครับแต่ถ้าเป็นรถเปล่าเนี่ยก็จะประหยัดขึ้น ค่อนข้างเห็นผลได้ชัดนะครับผมเพราะว่าจากเดิมที่เคยเติม จากกำแพงเพชรนะครับผม มาถึง ธัญบุรีคลองเจ็ดเนี่ย มันใช้ก๊าซอยู่ประมาณ60 บาร์นะครับ เมื่อก่อนมันเคยใช้อยู่ประมาณ80 บาร์แต่ว่าปัจจุบันนี้มันใช้อยู่60ประมาณ60นี่แหละครับ60ไม่เกินนี้นะครับผม60กว่าบาร์นี่แหละนะครับ ก็ถือว่าประหยัดขึ้นนะครับประหยัดขึ้น แต่ว่ารถหนักเนี่ยก็ รถหนักเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นผลเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่า ประหยัดกว่าเดิมแบบแต่ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆก็อาจจะรู้อาจจะไม่รู้ว่ามันประหยัดนะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ช่างสังเกตนะครับ ถ้าอะไรที่มันผิดพลาดไปผมก็จะรู้เลยนะครับ ก็โดยรวมแล้วมันก็ประหยัดอยู่ประมาณ 10% นะครับ 10% ต่อเวลาที่เราวิ่งงานเนี่ยระยะทางประมาณ400กิโลขึ้นไปเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับ อย่างน้อยต้องมีเหลือเงินมั่งนะฮะเที่ยวถ้าเราวิ่ง400กิโลขึ้นไปเนี่ยต้องมีเหลือประมาณสัก 300-400 อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้ากรุงเทพเชียงใหม่นี่ก็ต้องมีประมาณ4ประมาณ 1,000 กว่าบาท ประมาณ 1,000 กว่าบาทเห็นแน่นอนนะครับผมจากเดิมนะจากเดิมนะครับ ความเร็วที่ผมวิ่งก็จะอยู่ประมาณ 70-80 นะครับผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างไวนะครับผมถ้าเป็นรถเปล่านะตอนนี้ก็เป็นรถเปล่านะครับ ผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างไวแล้วก็เป็นคนที่ชอบรถที่มีอัตราทดเฟืองท้ายต่ำๆนะครับอย่างเช่นพวกไซโนทรัคอะไรพวกนี้ผมชอบเลยเพราะว่า อันนี้มาดูหน้าตาของกล่องคันเร่งไฟฟ้านะก็มีรถหลายคันครับที่ติดไปแล้วนะ รถ ของช่างไนท์เองนี่เขาก็ติดแทบทุกคันนะครับเดี๋ยวนี้ติดทุกคันแล้วนะครับ ก็จะมีรถของบริษัทอื่นๆนะที่เข้ามาติดนะครับผม ก็ดูกันเอานะครับว่ามีที่ไหนกันบ้างเนาะที่เขาติดกันไปแล้วเนาะ ของผมนี่ก็ติดมาวิ่งได้ประมาณน่าจะ10กว่าเที่ยวนะครับ15เที่ยวได้แล้วนะครับก็เห็นผล ช่วงแรกๆตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ยมันน่าจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับแต่พอวิ่งเที่ยว3เที่ยว4เหมือนว่าก๊าซในถังเรามันสะสมอ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันจากเดิมที่แบบเรากลับมาแล้วมันพอดีนะครับ พอติดคันเร่งไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่าก๊าซในถังเรากลับมาแล้วเหลือเยอะเหลือประมาณ 40-50 บาร์อะไรเงี้ยจากเดิมที่เคยมาแล้วมันวิ่งแล้วมัน เหลือน้อยๆอะเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อไปทางเพจของช่างไนท์ได้เลยนะครับเนี่ยครับที่ผมขึ้นเอาไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับผมก็ติดต่อไปได้เลยครับราคาก็ตามโพสต์เลยฮะ โอเคครับผมสวัสดีครับ